ก็เข้าใจ ซึ่งมึงบอกกูว่าอะไร มึงบอกกูว่าไม่ต้องสนใจเขา กูก็ทำตามแล้ว กูอาจกูน้อยใจมากๆเลยกับกับเพื่อนเขา
ไอ้เหี้ยแม่จะ
ซึ่งทำไม ซึ่งพี่คบกับมึงแล้วคนอื่นมายุ่งทำไมกูต้องมาเครียด
ไอ้เหี้ยนี่มันจะฆ่าตัวตายขับรถไอ้สัตว์
ก็เรื่องที่เพื่อนเขาแซวมึงอะกูก็ห่วงความรู้สึกมึง
เข้าใจ แต่จะไม่ใช่ไง
ออฟน่ะมันก็แยกได้ว่าเออคนนี้พูดนะจะเกลียดคนนี้แต่ว่าไม่ได้เกลียดทั้งกลุ่ม
ที่บ้านกูทะเลาะกันแทบตายเลย กูไม่ไม่อยากเรียนว่ะ แต่กูมาโรงเรียนกูต้องถ่ายคลิป กูจะให้มันนั่งร้องมึงก็มันก็ไม่ใช่เรื่องมึง
กล้องสั้นออกกล้องสั้น
ไม่เป็นไรมึงมีกันสั่น
ไอ้เหี้ย
ซึ่งร้องไห้ไปเลย แต่ควรรักตัวเองไหม รักตัวเองไหม
รักไหม
ตอบก่อนรักตัวเองไหม
นิดหน่อย นิดหน่อย
นิดหน่อยป้า มึงตีแม่ มึงก็จะปั๊มกับพ่อ มึงได้หน้าตาดีขนาดนี้
กว่าจะเบ่งออกมาเจ็บ
ถ้าเฮลิคอปเตอร์ช่ำเลยนะ
กว่าจะเบ่งออกมาเจ็บ
โอ้โห หน้าตาอุบาทขนาดนี้ยังไม่รักตัวเองอีก
มึงไม่ต้องมามองนะกูไอ้แกกูยังเคืองมึงอยู่ไอ้สัตว์
อายุสิบสี่สิบห้ายังเจอคนอื่นอีกเยอะ
ใช่ป่ะ
ไม่อยากคุยกับเขาก็บอกเขาหนูอยากอยู่คนเดียว
ใช่ป่ะใช่ป่ะไอ้ออฟไอ้เหี้ยไม่จะไปก็ไปไม่ได้ปักอยู่แต่ที่เดิมอะ
จะเอาข้ออ้าง คนนู้นมาอย่างงู้นเข้าเข้าห้องน้ำนู่นนี่นั่นไม่ชอบเขาอยู่อย่างนี้มันไม่ได้ มันอยู่ที่ตัวเอง ใจเองไม่อยากพูดคำนี้ด้วย เพราะมันไม่ใช่เรื่องเลย เจเองคือไม่อยากอยู่กับเขาแล้วอยากอยู่คนเดียว
มึงกล้าบอกเขาแบบว่าห่างกันสักพัก ถ้าเราดีหรือว่ามึงดีขึ้นแล้วมึงก็ค่อยกลับไปหาเขา
มันจะ
ใช่กูอยากเป็นอย่างนั้นกูอยากว่า
อ่ะมึงก็ทักไปบอกเขาว่าห่างกันสักพัก
มึงลองคิดกลับกันดูดิ แล้วถ้าพี่พีทไม่คิดเหมือนมันล่ะ
บอกว่าถ้า ไม่ถ้าเขาทักมาตอบได้แต่มึงไม่ต้องไปหาเขา
กูก็ห่วงความรู้สึก
อ๋อเฮียไม่ให้
เขาเว้ยไอ้มิวกูให้มิวไปยัง
อีเค้กพอคอกับกู มึง ไอ้กอยังงู้นอย่างงี้อย่างนั้นมึงนู่นนั่น
อียอมด่าซ้ำ
แล้วกูบอกกับมึงว่าไง กูบอกกับมึงว่ารักเขาได้แต่คนรักตัวเองด้วย ถ้าเข้าไปอีกรอบหนึ่งล่ะ มึงเข้าใจว่ารักเขาแต่ก็ควรรักแบบ
ไม่รู้อีกตัวนึง
หกสิบห้าสิบ หกสิบสี่สิบ
หกสิบสามสิบ
หกสิบสามสิบ
กูก็บอกว่าจะไม่เป็น
เพราะว่า
อะไรสิบเปอร์เซ็นต์
กูตอบไปแล้ว
ช่างแม่มัน
มันถามว่าวีขนาดนี้กูให้มาแล้วใช่ไหมกูเลยบอกว่าเอาให้มาแล้วอยู่กับฟิล์ม
เพราะว่าตัวเองอะไม่ได้เจอแค่คนเดียว ถ้ามึงมีคนมาอีกคนหนึ่งเพื่อประชดพี่ มึงก็ต้องเลิกกับคนนั้นอยู่ดี
วีที่มึงมีอยู่ตรงเนี้ย
ใช่
โดยเหตุผลเดิมๆจะอยู่คนเดียว
ก็ใช่ไงก็ ให้มาแล้วใช่ไหม
อยากนู้นจากนี้เพราะเขามาทำให้มีความสุข
มึงอะมืออะไร
ใจมึงอะไม่อยากคิด ใจมึงเอาดีๆไม่ความคิดมึงไม่ได้คิดด้วยว่า
ไม่ใช่กูเลิกเต้นมันจบไปแล้ว
เข้าเข้าห้องน้ำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
แล้วกูก็ไปพูดกับมันต่อ
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงนั้นมึงไปพูดกันตรงนู้นกันไปเดี๋ยวกูคุยกันตรงนี้กันแป๊บนึง
เฮ้ยอย่าอย่า เออกูจะเอาพื้นที่ตรงนี้แล้ววะ
ก็มึงดูนะคือมันแบบมันมึน กูอ่ะมึงใครกูบอกว่ามันบอกว่าเลิกเต้นกูก็เลยบอกว่าเลิกเต้นแล้วกูพูดกับอันไปแล้วว่ากูเต้นไม่เป็นกูพูดกับไปแล้ว
ก็ลองคิดเยอะๆรักตัวเองก็รักคนอื่น
เต้นเขาจะเต้นกันเขาไม่ได้ให้มึงเต้นมึงก่อนอะไร
แล้วคือ
เรามาจบจบมึงก็ถ่ายให้มันเสร็จมันจะได้เต้น
รักตัวเอง เข้าใจ
อ่ะจะเต้น โอ้ชิบหายแค่นี้
ถ้าอยากอยู่คนเดียวก็บอกเขาว่าอยากอยู่คนเดียว
ขัดใจ
เนี่ยมึงทำไปบอกเขา
ไม่ใช่หาข้ออ้างนู่นนี่นั่นมาเพื่อ แล้วซึ่งคนที่โดนข้ออ้างเหมือนเขาก็จะงงว่าทำอย่างนั้นจริงเหรอวะ เป็นอย่างนั้นจริงเหรอวะ
กูด่ามึงตายจริง
เขาพูดตรงๆความคิดมึงอะไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมเพื่อมึงหาข้ออ้างมาใช่ไหม
กูอยากอยู่คนเดียวอ่ะกูอยากอยู่กับเพื่อนอ่ะ
ใช่ เสียงไม่ได้ยินพูดลูกพูดดังๆ
กูอยากอยู่กับเพื่อนอ่ะกูอยากอยู่คนเดียว
เฮ้ยบอสมันเหนียวหน่อยนะเพราะว่า
เอ
กูไม่อยากเอาเข้ามาแบบเพราะว่าเพื่อน
อ
มันหน่อยเลยแหละทำกว่า
กูติดเพื่อนเกินไปแล้วความรู้สึกเขาอ่ะ กูพูดความรู้สึกเขา
ก็ลองคิดเยอะๆถ้าอยากอยู่คนเดียวก็บอกเขาว่าหนูลองอยู่คนเดียวก่อน เอาพูดตรงๆหนูก็แบบ ยังรักสนุกอยู่ถ้าพี่ไม่ชอบหนูก็ขอโทษ
อ่ะมึงเคย
แต่หนูจะอยู่คนเดียวจริงๆนะถ้าเราถ้าหนูโอเคที่หนูกลับมาอยู่กับพี่ก็หนูอยากกลับมาคุยกับพี่ก็ได้ แต่ซึ่งณตอนนี้หนูแบบ อารมณ์หนูมันแบบมันไม่ได้อะเข้าใจไหมอะไรประมาณนั้นก็ลองคุยกับเขา ไม่ใช่ให้เขาอ้างว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นหนูอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้น ซึ่งมันจริงไหมมันก็
อันนั้นมันดูมันเด็กน้อยไป
ใช่ใช่มันคือข้ออ้าง
มึงคุยด้วยเหตุผล
โอ้ย
ข้ออ้างกับความเป็นจริงคือมันไม่ได้อยู่ด้วยกันได้ไง
อ่าคิดว่ามึงร้องไห้
ไม่ร้องร้องให้ทำไมล่ะ
โอ้ ย
อ๋อ คือ
ให้ทำไมมึง
พีมฟังว่า
ใส่ ใส่คอนแทคเลนส์อย่าหรอ
มึงก็ ไอพีม
เออ
พีมฟัง คือมึงอ่ะพูดก็เข้าไปตรงๆเลยใช้ให้ผมพูดไปตรงๆเลยมึงไม่ต้องมาหาข้ออ้างอย่างนู้นอย่างนี้
กูไม่ได้ให้เขาอ้างกูอยากอยู่คนเดียวอะกู
ก็ใช่ก็กูให้มึงอ่ะพูดก็เข้าไป
กู
แล้วซึ่งที่แรกมึงบอกข้ออ้าง
ตรงๆเลย
กูไม่อยากกูไม่อยากให้เขาต้อง
แต่ซึ่ง ใช่อย่าเพิ่ง
ไม่ใช่อีกแล้ว
มึงบอกว่าอะไรไม่ได้หาข้ออ้างแล้วซึ่งมึงบอกเขาเข้าห้องน้ำแล้วซึ่งมึงไม่ชอบนี่คืออะไรนั่นคือข้ออ้างมึง
กูอะเข้าห้องน้ำกับเพื่อนบ่อยแล้วกูนี่เรามึงเข้าใจว่าเขาก็เพื่อนบ่อยแล้วมันเป็นรักสนุกอะแล้วมันไม่อยากรักเขาแล้วอะเอ้ยมันก็รักเขาแต่ว่า กูไม่อยากกูไม่อยากเข้าไปเจอคนแบบกูอะ
แล้วทำไมตอนนี้
ซึ่ง ซึ่งทำไมเขาถึงไม่อยากเจอคนอย่างมึง
เออ ข้อเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่อยากเจอคนอย่างมึง
มันไม่ได้
มึงดูไอออมมันทำเมื่อมันตั้งกล้องอะ
ก็มาตั้งกอง
ก็มันตั้งกล้อง
กูก็เลยปิดอยู่นี่ไงนะนะกูหลุด กูไม่อยาก กูอยากกูก็รักเขา
แล้วสะอึกดิฟังไม่รู้เรื่อง
กูก็รักเขา
ไอ้แก้มเล่นเกมกันก็เรียกสะอื้นสะอื้น
อ๋อเหรอ
กูก็รักเขารัก
จินตลาเหรอ
รักมากเลย แต่ว่า
อ่ะ
กูก็รักคนทุกคนกู
มึงรักเขามากก็จริงแล้วทำไมมึงถึงทิ้งให้เขาอยู่คนเดียวล่ะ
เจอกัน